ฉันพยายามพิสูจน์มาตั้งนานว่าความรักเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาไม่มีรูปธรรมชัดเจนเป็นอุปทานหมู่ที่ใครใครคิดไปเอง ร้อยเรียงกระบวนการความคิดหลักของนักวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สมการสูตรเคมีฉันรู้ดี ยังพยายามจะค้นหาทุกวิธี แต่เรื่องความรักไม่ต้องมีคำอธิบายเสมอไปหรอก กฎเกณฑ์ที่นิวตันบอกไม่มีผลในตอนนี้ ทุกทฤษฎีถูกลบล้างไปหมดแล้วไม่มีกฎใดเหลืออยู่เลยเพิ่งเคยพบและเข้าใจว่ารักเป็นอย่างไรเมื่อตอนที่ได้พบเธอทุกข้อสงสัยถูกเธอไขไปหมดแล้วเธอยอมเปิดใจให้หมดเลยไม่เคยพบและได้เจอเป็นเรื่องที่เกินจะคาดคิดของนักวิทยาศาสตร์ ของนักวิทยาศาสตร์ Check this out, yo. D J Rod is on the mic and check this out, yo.